ลิซ่า Blackpink โดนแซะเหยียด ลามยันความเป็นไทย บอกเป็นประเทศแห่งจุดจุดจุดแฟนคลับแห่ติดแฮชแท็ก respect Lisa ข้อความนี้นะถือว่าเป็นข้อความที่แรงมากเลยเหยียดเชื้อชาติสุดๆเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ เป็นแฮชแท็กที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ เมื่อประมาณ 1 วันที่แล้ว นั่นก็คือ hashtag respect Lisa นะคะ respect Lisa คือ hashtag เกี่ยวกับอะไรนะคะ คือ hashtag ที่ให้กำลังใจเกี่ยวกับน้องลิซ่า Blackpink นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปแฮชแท็กนี้ให้ฟังกันค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงทำไมคนถึงออกมา respect Lisa กันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลิซ่า Blackpink กันแบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ แน่นอนว่าณเวลานี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่านะคะ เนื่องจากลิซ่านะคะคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปโด่งดังอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งลิซ่านะคะได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ในวง Blackpink ความสามารถของลิซ่าเองนะคะทำให้ลิซ่าเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบและก็โด่งดังนะคะทำให้หลายๆคนนะคะ เห็นความสามารถของลิซ่าจนเชิญลิซ่านะคะไปเป็น mentor ในรายการต่างๆ และนอกจากนี้นะคะ ความสวยของลิซ่านะคะ ยังถูกยกอันดับให้ติด top 100ของโลกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าลิซ่านะคะจะประสบความสำเร็จมากเพียงใดนะคะ แต่ยังไงยังไงนะคะ ดารามักจะมาคู่กับดราม่าอยู่แล้ว ซึ่งล่าสุดนะคะลิซ่านะคะก็ได้เจอกับดราม่าดราม่าหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นแชทจากแฟนคลับต่างชาตินะคะ ซึ่งแฟนคลับเนี่ยได้ดูถูกนะคะ แล้วก็ลามไปถึงเหยียดเชื้อชาติเกี่ยวกับลิซ่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อความนะคะที่กำลังเกิดดราม่าเป็นข้อความนะคะที่เหยียดเชื้อชาติของลิซ่านะคะ โดยแปลเป็นไทยว่า และลิซ่าเป็นคนไทย ฉันไม่ได้อยากจะเหยียดเชื้อชาตินะ แต่ไทยเป็นประเทศที่ห่วยแตก พวกเขาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องการค้าผู้หญิง และฉันก็คิดว่าลิซ่าไม่ได้ virgin เพราะมีประเพณีที่ไม่ดีในไทย ข้อความนี้นะถือว่าเป็นข้อความที่แรงมากเลยเหยียดเชื้อชาติสุดๆเลย นอกจากข้อความนี้แล้วนะคะ ยังมีข้อความอื่นอีกหลายๆ ข้อความเลยที่แสดงความที่ไม่ชอบลิซ่าเหยียดเชื้อชาติต่างๆนะคะ แฟนๆ หลายๆ คนนะคะ ก็ออกมาเรียกร้องให้หยุดเหยียดลิซ่าค่ะ ซึ่งหลายๆ คนนะคะก็ออกมาติด #RespectLisa ซึ่งเมื่อเข้าไปใน hashtag นี้นะคะ ก็มีหลายๆ คนเลยที่มาทวิตข้อความให้กำลังใจกับลิซ่านะคะ และนี่นะคะก็คือที่มาของ hashtag respect lisa นะคะสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจลิซ่านะคะ เข้าไปติด hashtag respect lisa ได้เลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อยากจะให้กำลังใจน้องนะคะ และก็เชื่อว่าน้องนะคะ น่าจะได้เข้ามาอ่านนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ